สวัสดีครับผมวันนี้เรามีผู้สนับสนุนใจดีนะครับจาก Galaxy Fox Thailand เนาะได้ส่งน้องกบมาให้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวน้องกบกันว่ามีกี่ตัวเขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์นะ <laughs> ให้มาลุ้นเอาเองว่ามีกี่ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมไป เดี๋ยวเราขอยืมกล่องของเจ้ายื่นโอมาเป็นที่รองละกันเพราะว่ามันจะได้ดูสูงหน่อยนะครับ นี่เราใช้ ขาตั้งกล้องแล้วกันขอเปิดฝั่งนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นการปิดที่อยู่นะครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันอุ้ย เกือบไปเกือบโดน ใช้มีดต้องระวังนะทุกคน น้องๆที่แบบว่าใช้มีดก็ต้อง มีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะครับ ผมเมื่อกี้ก็เกือบโดนนะประมาทมัวแต่มองกล้องไง <laughs> ชืดโอเค ว้าว เอ้ย3ตัว นี่เฮ้ยแป๊บนึงเราต้องวางก่อน เปิดออกมาแล้วว้าวเลยนะครับผม <laughs> เรามาดูกันก่อนนะว่าน้องกบ เห็นบอกว่าจะมีตัวนี้ผมขอตัวนี้ไปตอนแรก ตัวนี้คือตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในฟาร์มของเขาเลยตอนนี้ที่ Galaxy Fox Thailand เนอะ ที่เขาเพาะออกมาแล้วมันตัวใหญ่มาก ผมก็เลยขอตัวนี้ไปแล้วเขาก็บอกว่า ให้ได้ตัวนี้ ให้ได้ แต่ก็เดี๋ยวจะแถมมาให้แล้วกัน แล้วก็จะให้ลุ้นเอาว่ามีกี่ตัวและจะแถมลูกสาวมาให้ด้วยนะครับ1ตัว เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนลูกสาวแต่ที่แน่ๆตัวนี้ลูกชาย เขาดูออกนะผมก็ดูไม่ออกเหมือนกัน <laughs> ไป เรามาแกะลูกชายก่อน ไอ้จ่อ เอาลงไปลูกพี่ นี่ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เห็นปะ นี่ อีกตัวตัวนี้ ในสายตาผมมองว่าตัวผู้ ด้วยประสบการณ์อันยิ่งใหญ่นะครับผม <laughs> เรียกว่าประสบการณ์อันยาวนานแล้วกัน มองจากด้านหลังโอ้ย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  ลงไปก่อน เขาจะมีรูปทรงคล้ายๆกันแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเมียตัวเมียจะตัวเล็กหัวเล็กนะทุกคน โอ้ยเต่า ไอเต่ามากวน กลับมาแล้วเอาเต่าไปเก็บเมื่อกี้ เต่ามากวนนะครับ โอ้ย <laughs> ตัวนี้โอ้ยทำไมตัวนี้ก็เหมือนตัวผู้ ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าผมมั่วเมื่อกี้ ผมขอโทษ อย่า มาถึงแล้วนะครับผม3ตัวโอ้ยเท่นะทุกคนดูดิ ถ้าใครอยากจะได้นะน้องๆน้องกบยักษ์แบบนี้นะครับผม เวลาโตมาก็จะเป็นเหมือนเจ้ายื่นโอ เจ้าอู๊ด เจ้าตือนะนี่เลยจากฟาร์ม Galaxy Fox Thailand นะครับ ก็ขอบคุณนะที่เขาส่งมาเป็นสปอนเซอร์ให้เรา <laughs> มาทดสอบกันไหมทุกคน นี่ผมมีลูก เขาเรียกว่านอนนกนะครับผม เราจะเอามาทดสอบกับน้องกบทั้ง3ตัวว่ามีตัวไหนกินดุกินดีบ้าง มันจะกินไหมเนี่ยเพิ่งมาถึงให้อาหารแล้ว มันจะเกินไปเปล่า ฮะลูกพี่ เอา <laughs> คือไม่กิน ถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไรนะผมว่า ไอ้ลูกพี่ กินไหม นี่ เอาไม่กิน เฮ้ยกินกินกินไอ้ตัวนี้กิน ตัวนี้กิน ตัวใหญ่กิน ตัวเนี้ยที่ผมเห็นแล้วผมอยากได้เพราะอะไร มันเหมือนเจ้าตือ มันใหญ่ที่สุดในรุ่นเลย คือเกิดออกมาปุ๊บใหญ่ที่สุดแล้วก็โดดเด่นที่สุดในรุ่น นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน มันก็จะกิน <laughs> ผมก็เลยชอบ ผมก็เลยขอเข้าไป แล้วเขาก็ใจดี เขาก็ให้ผมมาด้วย ก็เลยอ้าวโอ้ยนั่นเลย กล้องเรา ไม่ค่อยตรงนะ เขาให้มายังไม่พอ เขายังแถม2ตัวนั้นมาด้วยนะครับ เราก็เลย มารีวิวให้เขาหน่อย เสียงอะไร <laughs> เพราะว่า ผม เอาง่ายๆก็ถ้าเกิดว่าพูดไม่รู้เรื่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ผมเป็นหวัดด้วยนะ พยายามมา4นาทีละถ่ายคลิปมา <laughs> หวัดมาแล้ว <coughs> ก็ ถ้าอยากได้นะทุกคน Galaxy Fox Thailand นะครับ ตอนนี้มีจำหน่าย ทั้งลูกออสลูกกบนะครับ สามารถทักไปคุยได้นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นเพจเขาไว้ให้นะ เผื่อทุกคนสนใจนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนั่งดูน้องกบกินอาหารชิวๆไปก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไปเหอะกบไม้แป๊บ